จ้าหุ่มเมืองง่วงงามพี่น้อง
เอาหลวดเป็นยัง
งัวใหญ่งัวงาม พี่น้อง หนังหนาเถอะพี่น้อง แข้งขาบอกไงเนี่ย ไปแล้วเอาสุดท้ายแล้ว
ยังไง
โอ้ยังไม่เผื่อเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังเบิ่งเนาะ ใหญ่แล้วก็บ่เราเนาะใหญ่เนาะ
เราก็มัก
เราก็มักอยู่ด้วยเราหันซิ่งเราหันแนมมึงอยู่ บ่เอาตัวนี้ไม่ต่อด้วยเนาะ
โอ้ยเราน้องมัดตลาดว่ามีตัวเดียว
เนาะมีตัวเดียวในตลาด นี่พี่น้อง แข้งขามันก็คักอยู่ ตัว สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าพุ่นพี่น้อง เออ
หลายตัวนี่โอ้ยจักสิ
เลี้ยงเงิน
หาใส่บาทนี่ซาเล้งมาจากเล้งงัวกิน
เลี้ยงตัวเดียวเนี่ยพ่อเลยนี่ งัวใหญ่ งัวอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทางบ้านหน้าบ้านหน้าหน้างัวพี่น้อง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันอาทิตย์พี่น้องมื้อนี้พามาอยู่ทั้งตลาดนัด โคกระบือทั้งอันบ้านหน้างัวพี่น้องมื้อนี้งัวบ่หลายพี่น้อง มื้อนี้งัวเขาบ่หลายเด้ มันงัวเริ่มเบิดแล้วบ่พี่น้อง แต่เก่าตลาดนี่งัวหลายๆมื้อนี้บ่ค่อยมีหลายปานใดพี่น้อง งัวใหญ่งัวงามพี่น้อง
งัวสองปีงัวเขียวสองเขียวสองเต็มไปเบิ่งกันยัง
อืม ใหญ่ งัวงามพี่น้อง แม่แม่สาวบ่
แม่สาวแม่สาว
โอ้แม่สาวเพิ่นว่า งัวแม่สาวบ่ แล้วย่านหมันใหญ่นี่บ่หมันดอกใหญ่
โอ้ยมา
น้องงัวปานหมันจังได
แม่นบ่
หมันมันต้องเนื้ออาญะพุ่นไหมอันนี้เนื้อมันบ่หลาย แต่ว่ายังให้ได้สมมันบ่
วันไหนสมวันไหนสมจัง
โอ้งัวยังหน่อยอยู่เพิ่นว่าแต่ว่ามันหันใหญ่
จ้ะอันนั้นอันนี้เป็นผู้ชายบ่
อืม ผู้ชายนี่ตัวนั้นอันนี้ผู้หญิงเออผู้หญิงอยู่ใหญ่เท่าไดราคาเพิ่น
เปิดไปสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าได้ใหญ่ มากกะต่อเอาตัวเพิ่นต่อให้ต่ออยู่
ก็ต่อแล้วครับ
อืมมากกะต่อเอานี่แหละมันสวยใหญ่งามเลยตัวนี้ สวยดีแล้วนี่
ตัวนี้แหละ
เออสามหมื่นเก้าราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ต่อรอง
ส่งบ่ล่ะ
ส่งอยู่ครับบ่ไกล
ส่งส่งบ่ไกลเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่าส่งอยู่เด้อบ่ไกลเพิ่นว่า แต่ว่ายังให้ได้สมเด้มันเป็นแม่สาว
งัวเขียวสองนั่นสดจนน้อยยังเงินเดือดเต็ม
งัวแขวสองพี่น้องหัวหลุนอย่างดี
บ่ฮู้จักมันขึ้นเด้
อืม
เออสองเหลี่ยมหนึ่ง
มันขึ้นแบบไหนได้งัวอันนี้น่ะ
งัวจะได้แขวพี่น้องสอง
เบิ่งยากเด้อผมบ่เคยเลี้ยงงัว
ราคาสามสิบเก้าต่อได้เนาะห้องห้อยเล่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดหรือสามเก้าเนาะ
หนึ่งแปด เจ็ดเก้า
หนึ่งแปดเจ็ดเก้าห้อยเล่เนาะ
บ่แม่นบ่
เดี๋ยวดอกโทรศัพท์ดอกโทรศัพท์
อืมนี่พี่น้อง เพิ่นจะไปส่งได้ยัยซื้อรถเพิ่นจะไปส่งอยู่ ได้หรือขายรูปเหรอ
ร้อยเหลือสองร้อยหนึ่ง
ขายตัวละร้อยสองร้อยกำไรมันนั่น
โอ้
โอ้สองเลย
เหลือสองร้อยนึงมันแค่มันตื่นไฟเขาเจ้า
โอ้
มันมัน
เอออันนี้ปันนี้เหลืออยู่สองตัวนี่
เหลือสองตัว
เท่าไหร่ละตัวนี้ราคา
อ่า สิบห้าเจ็ดร้อย
ตัวนี้สิบห้าเจ็ดร้อยพี่น้องราคาเพิ่น
ตัวนี้เศร้าสองหาร้อย
ตัวนี้เศร้าสองไงจักหน่อยพี่น้องงามอยู่ตัวนี้ เศร้าสอง เศร้าสองเท่าไหร่ก็
สองหาร้อย
ห้าร้อยเนาะนี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงนี่พี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่แข้งขาก็ดีอยู่
แข้งขาไงครับ
เนาะ หางก็ยาวดีอยู่พี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะ เอาห้อย ห้อยวนเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หนึ่งเด้อ
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงโทรมาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวบอกมองขายรถบอก โอ้ยกับงัวน้อยนะครับ
ยังหน่อยสิ
มายังเพื่อไกลบ่นะ
เออยางเบิ่งคักๆดูเหรอคุณห้องเท่าไหร่ล่ะตุ๊พี่
เก้าพันเก้าพัน
เก้าพันบ่
ฮะ
เท่าไหร่ก็
ห้องสิบสอง
โอ้สิบสองห้าร้อยคุณตุ๊พี่คือว่าเก้าพันสัน
ไปรถเขาอยู่
ผู้ผู้มันซื้อคนจอนะ
โอ้ผู้คนต่อ
ขายให้
โอ้
เพิ่นว่างัวถือแห้งกันเนาะ
บ่อือ งัวหน่อยพี่น้อง งัวหน่อยงัวหน่อย สิบสองห้าร้อยวะติ
หูปันเต้าปันนี่
แม่ลูก ลูกแรกบ่หัวหน้า
ลูกสองครับนี่ลูก
โอ้พุ่นตัวนึงลูกแรกเนาะนี่พี่น้องลูกพุ่นตัวนึง
นี่ตัวนึงนั่น
นี่นี่ให้ลูกงามอยู่เด้ ลูกทกตัวนึงตัวนี้แม่นี่ผู้หลังน้ำเพิ่นนี่
ตัวผู้คือกันเขาสมตัว
โอ้สมได้แต่ตัวผู้พี่น้อง
สมหล
นี่พี่น้อง เท่าไดราคาเพิ่นแม่ลูกนี่
ที่สองครับ
โอ้สี่หมื่นสองพี่น้องอันตัวนี้เด้บัดนี้
เป็นอยู่ห้องเก้าสอง
บุกรูปรอนี่เพิ่นห้องเศร้าสองพี่น้อง ราคาเศร้าสอง อันนี้สี่สิบสอง ราคาต่อรองเลยเนาะ
ครับตัวรองไหน
ของหอยอินเนี่ย เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้าครับ
แปดเก้าห้าเก้าด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาหาหอยอินพี่น้องอีกคมเลยมั้ยเนาะ ลูกนี่ลูกแม่พี่น้องนี่ เท่าไหร่ราคาคมนี่
ต้มนี่สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองลูกแรกเด้เนาะ
ครับลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องสามหมื่นสอง เป็นงัวแดงพี่น้อง ราคาสามสิบสองสามหมื่นสองแม่ลูกลูกตัวแม่ สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าพี่น้อง ตัวนั้นก็สิประมาณร้อยสี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจไฟอันงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง โอ้เมื่อแม่ลูกกันบ่นี่ แม่ลูกพี่น้องงัวเล่
จะซื้อเยอะแต่ของ
บ่ <laughs> ห้องไว้หลายเลยละแม่ลูกนี่
ห้องไว้สามสิบเอ็ดครับ
สามหมื่นเอ็ดพี่น้องเป็นงัวเล่งัวแม่ลูก ลูกกับลูกแม่เนาะ
ลูกเสือครับ
ห้อยลูกเถิกเด้พี่น้องบ่ลูกแม่เด้ ลูกตัวผู้พี่น้องนี่ โอ้ ราคาสามหมื่นเอ็ดราคาต่อรองเลยเนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ได้เนาะเบอร์เฮาเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้า
สามเจ็ดห้าเก้า
สามเจ็ดห้าเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูก เป็นงัวเลี้ยงอยู่ดิ แต่ว่าลูกเป็นลูกผู้พี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองเอา นี่พี่น้อง
อยากได้ตัวละห้าพัน
โอ้ลูกแรกนี่เนาะ
ลูกที่สอง
โอ้ลูกสองลูกแม่ยังดี
ลูกแม่แม่กับม่านได้
แม่กับม่านล่ะ
เหรียญเมษานี่ก็
โอ้พี่น้องแม่กับม่านเดือนเมษาออกละ ลูกตัวที่สอง สามในท้อง แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ฮะ ร้อยเศร้า
ร้อยเก้าร้อยเก้า
ร้อยเศร้าเศร้ากลัวอยู่เนาะ
สามสิบ
ราคาเดียบัน
เก้าแปด
ราคาสองหมื่นแปดอันแม่นี่เดียบันเฮาบ่
แม่นี่เศร้าหาแม่กับ
แม่นี่แม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกแม่เมื่อ
ลูกแม่ ราคาเศร้าหาพี่น้อง
ต่อรอบไหน
เนาะเพิ่นว่าต่อได้เบิดซุแม่ดิ
ได้สองเดือนแล้ว
แม่นี่สมสองเดือนล่ะ ตัวนี้สูงแน่นอนเนาะร้อยสามสิบบ่นี่
ว่าได้ได้ที่ที่ผู้นี่
ร้อยสี่ที่เพิ่นว่า แต่ว่าหูกระทบจักหน่อยเนาะ ราคาเศร้าหาบ่ดิ นี่พี่น้องราคาเพิ่นว่าห้องไว้เศร้าหานึงได้แม่ลูกนั่นลูกเพิ่น
ต่อได้อยู่
เพิ่นว่าราคาต่อได้ส่งบ่ล่ะ
ตรงไหนนะเพื่อนก็สว่างเฮาเขียดเฮานี่
โอ้ในเขตสว่างนี่เนาะ
เขียดวลิตบ้านหลอด
บ่ว่าลิดบ้านนอนแถวนี้ส่งได้เนาะ
ครับ
อันนี้เศร้าหาพี่น้องแม่ลูกตัวนั้นเท่าไหร่ก็
เก้าแปด
เศร้าแปดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาโหลดเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
หนึ่งสองหกเก้า
หนึ่งสองหกเก้าพ่อยังเหรอ
พ่อใหญ่ม่วน
พ่อใหญ่ม่วน ทั้งใดบ้านเฮา
อำเภอสว่าง
อำเภอสว่างเด้อพี่น้องเด้อบ้านย่างซุ่มพุ่นละ พ่อใหญ่ม่วนเพิ่นว่าส่งอยู่แถว สว่างแถวว่าดอนนี่เลยพี่น้อง เนาะอะไรราคากันเพิ่นว่าส่งฮอดเฮือนคุณ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นแม่ลูก ก็เป็นตะเลี่ยงของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง ก็ถือก็แม่บางใหญ่หนึ่ง แม่แยกลูกเนาะ แม่แยกลูกแม่งัวโคกดีอยู่พี่น้อง ได้ลูกจักตัวเหรอฮะ
ว่าได้สามลูกแล้ว
ลูกสามเนาะ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
หมื่นสามพัน
นี่พี่น้องเพิ่นว่าหมื่นสามพันมาสั่นนี่ แม่บอกใหญ่เลยราคาหมื่น
ถ้าไปเลี้ยงอ้วนขายได้สองหมื่น
เนาะให้มันอ้วนๆมันก็สิเป็นราคาสองหมื่นเพิ่นว่า ราคาหมื่นสามพันราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้เนี่ย
ต่อได้น้อยๆพี่น้องพี่น้อง ห้อยนี่เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ห้อยนี้ติดต่อได้เลยครับ
หอยนี่ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อกุดบะครับกุดบะ
ถ้าไก่ใกล้ส่งได้
ส่งได้เด้อพี่น้องเพิ่นว่าราคาไกลๆคุยกันส่งกันได้พี่น้อง ตัวเท่าไหร่เพิ่นว่าพ่อใหญ่
คือบ่
ฮอดเศร้าบ่นี่
อันเพิ่นห้องตัวละเศร้าหาตัว
โอ้ห้องไว้เศร้าหาซื่อๆ
บ่เกินก็สิในเล่าเศร้าสอง
เนาะ
นี่ละ
ขายนี่วางสองสอง
ขายนี่ละ
ประมาณนี้เนาะนี่พี่น้อง
ประมาณนี้ละถ้าฟังเขาเจ้าเว้า
ถ้าเขาเจ้าเว้า งัวอยู่ในตลาดหน้างัวแหละพี่น้องงัวเถิก
ทอกัน
งัวเถิกใหญ่ แต่ราคาห้องห้องเศร้าหา
ตัวละเศร้าหา
ว่าสิขายก็สิบ่เกินเศร้าสอง
เศร้าสอง
เนาะเจ้าของเพิ่นมีบ่อยู่นี่
นี่เนาะ
โอ้
ได้ล่ะ
มีอยู่ในเจ้าของ
จะสมจะสม
โอ้ห้องห้องห้อยสม
ห้องเขาบอกราคาให้เพิ่นแน่จะสมได้ล่ะ
ห้องห้อยสมห้อยสมพี่น้อง
จะไทยออก
เพิ่นว่า
อัน
เพิ่นว่าห้องไว้ตัวละเศร้าหาว่าซั่น
ห้องไว้ตัวละเศร้าหา
บ่ โอ้ห้าหมื่น นี่พี่น้องเจ้าของเพิ่น ห้องไว้ห้าหมื่น ต่อไว้เบิดมือพี่น้อง ตัวเบอร์โทรเขาเบอร์ไหนล่ะ
ศูนย์เก้าแปดเก้าละครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งพี่น้องผู้ใด
ให้โลดดวงเกียรติที่เก้าละครับ
โลดดงเย็น เป็นงัวเถิกพี่น้อง งัวเถิกขึ้นห้องไว้ตัวละ เศร้าหานี่นะพี่น้องคู่นี่หาหมื่นบัดขายบ่ฮอดพี่น้องต่อโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาโลด
อร่อย
หมื่นสี่เนาะนี่พี่น้องรูปรอ
รูปรอ
เป็นเป็นควายเถิกควายเนื้อเอองัวเถิกมันควายพี่น้องงัวเถิกงัวเนื้อ ราคาหมื่นสี่ ราคาต่อรองเลยส่งได้ไกลไปได้ล่ะ
ส่งเลยมาหาเบาคือเก่า
ให้มาหาเปล่าเนาะ
ให้มาหาเบา
บ่ไปส่งด้วยราคาสิบสี่นี่
ราคาสิบสี่
แต่ว่าหันสิรถได้หลายอยู่
รถกับรถเงิน
เงินร้อยบ่
เงินลอยไปอีกคือเก่า
รถได้เงินร้อยเด้อพี่น้องเด้อสิบสี่เพิ่นว่า ราคาต่อรองเอาโลดของห้อยพดเนาะเบอร์เฮาเบอร์เบอร์เบอร์
โทรมาดูดูเนี่ยไม่ได้คิดได้เชื่อบ่โทรมาอยากเตือ
โทร เบิ่งละเบิ่งละเสยบ่เป็นทายเนาะ
เบิ่งเราเสืออยู่
ย่าได้ก็โทรมาคุยได้ใครได้เนาะ
เออโทรมาคุยเนี่ย
เอาเบอร์มาเบอร์มา
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหก
เอาอยู่บ่ตะทุนนี่
เพิ่นว่าโทรมาเนี่ยเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆเด้อเพิ่นว่า
ตะทุนเอาบ่นี่
เป็นงัวเนื้อเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง งัวเถิกเนื้อพอพอพันกันไรบ่
อ่า
อันบางนี่เท่าไรราคามันเป็นตัวโลด
ห้องสามสิบสอง
สองตัวนี่
อ่าตัวละสิบหก
ตัวละสิบหกพี่น้อง
อืม
เป็นเป็นงัวเถิก
หัวผู
งัวผูงัวเถิกสาม
อ่าอันนี้ซาโลเล่
สามสิบสองอันนี้แม่ลูก
แม่ลูกซาโลเล่
ชาโลเล่ลูกแม่อย่างดีเนาะ
แม่แม่ย่างดี
แม่มันนี่ได้ลูกจักตัวแล้ว
ไอ้ลูกตัวแรก
ลูกแรกนี่พี่น้องเป็นงัวเล่ ให้ท้องสมอีกแล้วไปนี่
ยังยัง
ยังผสมเนาะ
ผมเอา
นี่พี่น้อง
เก้าสอง
ราคาเศร้าสอง
อืม
อันนั้นสามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
ราคาต่อรองไรส่งจักโลเหรอหรือบ่ได้ส่ง
สิบห้าโล
สิบห้าโลส่งเนาะ
อ่า
นี่พี่น้องของห้อยเบิร์ดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
ศูนย์สองหกสาม
ศูนย์สองหกสามพี่น้อง
อ่า
ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ด่วนเด้อด่วนเด้อ
ด่วนด่วนนี่เนาะอันด่วนด่วนด่วนเพิ่นว่าพี่น้องเป็นไหนฝันบ่งวดนี่
อ่าด่วนเด้อมาขาย
ฮะ
นะ ชื่ออะไรดิ
บอกบอกพี่น้องเฮาแหม ตัวใด
สามสองสี่
สามสองสี่ประกันมางวดนี่
ประกันทั้ง ประกันทั้งชื่อได้
ประกันซื้อได้ ประกันถึกนี่แล้วห้อยหนูคนฝัน
พอซื้อของเรา
เออส
หัวเราคุณ
สามยังเกาะ
สามสองสี่
สามสองสี่เอาเพียงสี่เลขสามสองสี่ โอ้ของห้อยหนูด้วยพี่น้องเด้อเลขเพิ่นว่าประกันเลยให้ขายหน้าซื้อเพิ่นบ่นี่
นะ
ขายหน้าซื้อเลยบ่
เลขหยังเลขหยัง
เอาขายจะกล้วยก็พอแล้ว
ขายควายซื้อกับพ่อเราต้องขายหน้า
ว่าไม่บน
โบยออกตัวไหนล่ะ
ตัวใด งวดนี้ตัวใดใดงวดนี้
ฮะ
สามสองสี่ยังวะ
สามสองสี่ถือข้างล่างข้างบนในตอนงวดเมื่อกี้นี่
สองสี่
แปลมาจะใส่เลข
สองสามสี่
เลข
เรียกอยู่นะ
เลขอยู่หน้าได้เลขนั่นฝัน ถืออยู่เรื่อยเลยเนาะ
แต่ตอนมันมันเป็น
อืมห้อยหนูเราให้เลขอยู่สองสามสี่ อันนี้เราสื่อใส่ใส่
โอ้ถือลอตเตอรี่พยายามเด้อคันถือลอตเตอรี่
อันเด้เด้เด้ เออ ละ
คันจะเดือไปเอางัวของรถ
เราสื่อสองสามสี่ไว้ได้ได้แล้วนะ
ขายให้ได้ป่ะ
แม่นางแม่สาวหน่อย งนหน่อยอยู่ ลูกพ่อเพิ่นบอกยังเราพ่อเพิ่น พ่อบ้านๆบ่ฮะ คือพ่อดีอยู่
พอดีอยู่ด้วยครับ
เนาะพ่อดีอยู่ที่เพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใบมาเนาะ แม่สาวหน่อยเท่าใดราคาเพิ่น
สิบเอ็ดห้าร้อยครับ
สิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้องราคาต่อรองได้เนาะนี่แม่แม่นาง สิบเอ็ดห้าร้อยอันนี้แม่ลูกบ่นี่
บอครับ
โอ้แม่เปียวแม่จาม เท่าใดนี่แม่นี่แม่นบ่นี่
คู่นี่เอิ้นสิบเจ็ด
นี่บ่
แมน
เขาบอกเทิกนี่ สิบเจ็ดพี่น้อง หมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อสองตัวนี้อันนี้เด้บ่นี่
ต้นนั้นลงเคียงเหรอครับ
โอ้เพิ่นขายไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่เพิ่นเนาะขายแล้วเนาะ เหลือเท่านี้แหละพี่น้องอันนี้สิบเจ็ด อันนี้หมื่นห้าห้อย
ห้าร้อย
หมื่นเอ็ดห้าร้อยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาหาหอยนัดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
สองสามห้าศูนย์ครับ
สองสามห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นี่สนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้งัวบ่มีพี่น้องงัวบ่หลาย
ได้รอด
มื้อนี้งัวบ่มีพี่น้องงัวบางๆตลาดงัวมื้อนี้ครับผม ตลาดงัวบางมื้อนี้มีควายสองสามโตพี่น้องงัวก็บ่หลายปานใด งัวมันเบิดแล้วบ่พี่น้อง
สามตัวร้อยว่าสัมภาษณ์ลงว่า
อืม งัวบ่อันบ่หลายมื้อนี้เริ่มเริ่มงัวเริ่มขาดตลาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อยมันก็แพงดอกถ้ามันขาดไปคัก โอ้ขวดพาคำพูเนาะ
พักคำพู พัน
มาหางัวบ่ หางัวไปเลี้ยงเนื้อไปเฮ็ดเนื้อไปไป
เนื้อครับทั้งสองอย่างงามก็ไปเลี้ยง
เป็นงานเนาะ โอ้งามกับไปเลี้ยงเนาะ มาน้องกันจักคนละสี่คนเนาะ โอ้พี่น้องเพิ่นมาหางัวให้บ้านนั่นก่อน
ผักกำพู
บ้านพักคำพูเนาะ
โอ้ด้านในทาง
หน้าในพี่น้อง
เจดีย์หลวงปู่มั่นพุ่นละครับ
อืมเพิ่นมาเลาะเบิ่งงัวมาตลาดเนาะ
มาพอ เออ ต่อไปรู้ ลึกเลยเอานี่ครับ มาไปขายแล้วบาท
อืม
ไปได้ลูก
ขายขาย
เอาเอาอีกสี่ไป เอาอัน พันหนึ่ง
เออ เหลือสิบเอ็ดบาทนี่ ถึงงัวหน่อยพี่น้อง
เอาแปดร้อย
เพิ่นลดลงเลยเหรอ
เจ็ดร้อย
เอา
กันนี่นะ เจ็ดร้อยขาย
ให้บาทมาซื้อพี่น้อง
ขายบ่ยาย
เอาเลยย่ายเอาเลยเพิ่นลดให้แล้ว
หมื่นกับเจ็ดร้อยเอาปะ
เจ็ดร้อย
ลูกใส่ก็ได้
เบิ่งซะก่อน <laughs> ว่า
มันอยากขายได้ไหมเอ้ย
อ่า
เจ็ดร้อยเนาะ
สิบกับเจ็ดร้อย บ่จากน้ำมองนั้นมึงซื้อนั่นติ
ขายบ่ได้ครับมือเดียวขายบ่ได้
เออหาขาย ขายได้ยายาได้ยาซาได้ขายห้าร้อยก็ขายรถ ห้าร้อยก็ขายรถ เออ ขายขาย นี่เพิ่นจะเอาหกร้อยเอาไปย่ายเอาไปห้าร้อยเอารถจับเอาแม่
เอาไปหกร้อยเอาไป
อืม
ห้าร้อยว่าสั่น
เอาหกร้อยเอาไปแล้วนั่นหกร้อยไปแล้ว
ขายขาย หมื่นกับห้าร้อย
ไปเฮ็ดไปไปเฮ็ดไปไปเฮ็ดไป
เจ็ดใบมา โอ้สิบสองเจ็ดร้อย
เพิ่นมาส่งเพิ่นมารับเอาเราเด้อ
บ่เพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นปิดการขายเนาะ สิบเจ็ดสิบสองเจ็ดร้อย อืม แม่นบ่
แม่นหมดเลยครับ
โอ้แม่นเบิดกล่องนี่พี่น้องแต่ว่ามีแต่งัวสาวเนาะ นี่ก็แม่นบ่นี่ ไล่เราเท่าไหร่ล่ะนี่ โอ้แม่นางพี่น้อง สิบสามห้าร้อยเพิ่นว่านี่ สีแดงนี่สิบสามห้าร้อยเป็นเป็นเป็นงัวแม่พี่น้อง อันนี้เด้บ่นี่ อันนี้แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
ตัวนี้สิบตัวไหน
ตัวนี้เขาขึ้นเรื่องเรื่อง
ตัวนี้ก็สิบสามเจ็ดร้อย
สิบสามเจ็ดร้อยอันคู่นี่เด้คู่แดงนี่
คู่แดงเศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดสองตัวนี่เนาะ นี่พี่น้อง เป็นแม่นางเศร้าเจ็ดอันขาวๆนี่เด้บัดนี่
ขาวตัวเล่สิบห้าห้าร้อย
เล่นี่สิบห้าห้าร้อยพี่น้อง ตัวแม่นี่เนาะ แม่อันนั้นฝากกันไปนั่นเด้บัดนี่
สิบสองเจ็ดร้อย
สิบสองเจ็ดร้อยพี่น้องมีแต่งัวแม่นางบ่เนาะ โอ้แม่ลูกก็มีพี่น้อง อันนี้แม่ลูก ลูกจักโตเหรอ
หกห้าร้อยลูกสองลูกสามตัวนี้นะครับ
สิบหก ลูกสองสามนี่แหละพี่น้องลูกตัวผู้ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นราคาเบาๆพี่น้องอันนี้ก็แม่นางแม่สาว ราคาต่อรองเลยเนาะ ของคนของอย่างไผล่ะ
ห้อยเล็กครับบ้าน
ของห้อยเล็กบ้าน
วังสมบัติครับ
บ้านวังสมบัติเบอร์ติดต่อเข้าเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
หนึ่งสี่แปดสาม
หนึ่งสี่แปดสามห้อยเล็กเนาะ
บ้านดุงครับ
บ้านดุงด้วยพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่นางแหละพี่น้องแม่นเบิดเลยนี่มักแบบใด โทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้องนี่ แม่ลูกพี่น้องลูกเทิก
ครับแม่มันเพิ่นสมสี่สามเดือนแล้วนะ
อืมลูกแรกเพิ่นเบาหรือลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกที่สอง
ลูกสองตัวครับ
แม่นี่สมเรียบร้อยแล้ว
ครับสมแล้วจะได้สามเดือนเลยสองเดือนกว่าแต่ว่าเพิ่นได้ตรวจเด้อ
แม่ แม่สูงเท่าไหร่ฮะแม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเจ็ดผมวัดเมื่อวาน่
แม สูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องแต่ลูกนี่ลูกผู้
ลูกผูครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ราคาเปิด
เปิดไว้ เศร้าเก้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับผม
ราคาต่อต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย คุยกันได้
คุยกันโลดผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาห้อยไผ่พี่น้อง
ผู้ครับว่าจับได้บายได้
เออ แม่นี่สมให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับประกันตำนี้ครับงอตรงนี้ตำนี้ทั้งหมด
ราคาเศร้า
ซับเก้าห้าร้อย
สักเก้าห้าร้อย
ครับผม
นี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยไผ่เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมา
กล้วยกล้วยกล้วย
แม่ลูก
เออแม่ลูกสองหมื่น
โอ้สองหมื่นเท่าไรราคา
สองหมื่นซื้อๆนี่แหละ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าแม่ลูกสองหมื่นซื้อได้พี่น้อง ว่าแม่บางใหญ่ราคาสองหมื่นพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เนี่ยตัวละหมื่นนึง
อืมถือตัวละหมื่นพี่น้อง อืม ราคาสองหมื่นเพิ่นว่าเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ไหนล่ะ
บอกแน่ตุ้ม ไว้ซื้อมาสองหมื่นได้หรอ
โอ้ซื้อมาสองหมื่นอยากขายให้ก็ไล่ก็ให้มันลดเนาะ
กำไรก็ให้มาโลด
เพิ่นซื้อมาสองหมื่นราคาเดิมมันพี่น้องเพิ่นว่ามีกำไรก็ให้มาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสามสาม
แปดหกสามเก้าหก
แปดหกสามเก้าหกเนาะห้อยโต้งพี่น้อง
ไป
เพิ่นว่าทุนเพิ่นนั่นสองหมื่นพี่น้อง
แม่นให้กำไรมาโลด
ให้กำไรมาเลยพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดสนใจจะโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา